อันดับหนึ่งน่าจะแล้วครับตอนนี้ครับ
คู่ชิงที่หนึ่งสนามที่สามครับในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า โปรครับ
เดี๋ยวเราแข่งเสร็จ จะเป็นทางด้านของแบงค์บ้านนาครับนายกครับ
โอ้ย เอแม่กองน่าจะเข้าไปแล้วครับ
นายกร้องนะเสียการ
เอ้า แบงค์ครับ
โอ้โหครับตัวเรียบร้อยครับผู้นำเปลี่ยนครับโอ้โหครับบอกแล้วครับผู้นำเปลี่ยนแน่นอนครับ
แบงค์รับที่หนึ่งครับ เอรับอันดับสองครับ อาร์มรับสามครับ สองยางเปอร์เซ็นต์รับอันดับสี่ครับ